นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยผลเจรจาการค้าในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบหก ว่ามีนักลงทุนผู้สร้างและผู้ซื้อภาพยนตร์จากต่างประเทศสนใจเข้าร่วมเจรจาการค้ากับผู้ประกอบการไทยทั้ง สิบ บริษัทรวม สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นัดหมายสร้างมูลค่าเจรจาการค้าได้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาทโดยบริษัทจากประเทศโปแลนด์เวียดนามและจีนสนใจซื้อภาพยนตร์ไทยกว่า ยี่สิบ เรื่องเพื่อนำไปลงแพลตฟอร์มและฉายในโรงภาพยนตร์รวมไปถึงเจรจาการค้ากับบริษัทจากสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมนีและรัสเซียที่ต้องการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยภายใต้มาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในประเทศไทยขณะเดียวกันการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดเส้นทางท่องเที่ยววัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตามรอยลิซ่าวงแบ็คพิงค์สืบเนื่องจากการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของนางสาวลลิสามโนบาลหรือลิซ่าวงแบ็คพิงค์บนโลกออนไลน์ที่แต่งกายด้วยผ้าไทยผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคลนซึ่งเป็นผ้าทอลายโบราณจากจังหวัดอุดรธานีไปเที่ยววัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับกลุ่มเพื่อนจนเป็นการปลุกกระแสผ้าไทยและสถานที่ท่องเที่ยวของไทยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกส่งผลให้รายได้ของร้านค้าต่างๆในพื้นที่เพิ่มขึ้นซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่นชมลิซ่าที่แสดงออกถึงความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยสามารถสร้างกระแสให้คนไทยสนใจชุดไทยเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาติไทยให้เป็นที่รู้จักในสายตาชาวต่างชาติมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศด้วยซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่างๆซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชิญชวนประชาชนที่สนใจเที่ยวตามรอยลิซ่าสามารถปักหมุดเตรียมเช็คอินวัดโบราณสามแห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้แก่วัดหน้าพระเมรุวัดมหาธาตุและวัดแม่นางปลื้มผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ